สวัสดีครับก็อยู่กับ lnazuma ภาคสองเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ตอนเป็นตอนที่ห้า นั่นแหละ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเลย พอดีตั้งแต่วันพฤหัส ถึงวันเสาร์เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะ ถึงวันเสาร์ผมไปชัยนาท ผมว่าเป็นทีม <laughs> เอสเลเบสู้กับทีมตามใจอะตามใจคือแต่งเองอะ มิกซิทอลันซ์ ทีลาโน เฮ้ย ทีมผมมันไม่มิกมันไปไม่ได้ เสื้อก็ใช้เสื้อทีมสนะ เอ้ยตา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 ย เฮ้ย ข้าวต้มมะละมะลิมะละมะลิก็ยังชอบดี ไม่เจอ โอ้เรโนคิบ้า โอ้เรโนคิบ้า เราจะสัก ฟังคือเอสฟังโกมัน โกมันกากมาก กากบ้าเลย โอ้ที่พี่ไม่ลด ทำได้อย่างไร Day up the top ยาตุ้มอดัมโดนอดัมโดน นี่เมสเอาเฮ้ย แกว่าไงนะแกว่ายังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย no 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 จงชนะอ่ะ ไปแพ้ก็เดียวมันจะได้ใส่ใส่เกาะไม่ได้ โอ้โซ่เลย จี โผล่มาแอะ สไลด์สไลด์สไลด์ในบ้านผีสิงโรงแรมเข้าโรงแรมไป นี่ทำอย่างคุณกายนะ ที่เป็นสีเหลืองที่เขารีวิว lnazuma บ้านมันคือบ้านผีสิงผมจะเรียกว่าโรงแรมไปชูชูอ่ะเอ้ย เอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กดอะไร เมื่อกี้กดปุ่มอะไรวะ เฮ้ยนี่โอ้โหเท่ไม่เป็นไรเท่ตลอดไป อีมาเดออีมาเดออีมาเดอฮะก็คิดว่าอะไร สึนามิ ใช่เออยูเออเป็นท่าสึนามิ ใช่หรือเปล่าเอ๊ะฟัง งาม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 ได้ข่าวว่านี่เป็นท่าต้องห้าม อืม ไม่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 ปิดโหมดโหดด้วยโรงแรมหรือบ้านผีสิง บ้านผีสิงนี่บ้านบ้านเออ เออใช่โอ้ไดโนคิดว่าผมรู้ภาษาไทยเคี้ยวเคี้ยวบรรพบุรุษบรรพบุรุษหรือเคี้ยวนะ เคี้ยวดึกดำบรรพ์หรือเคี้ยวบรรพบุรุษนี่แหละ เออเออเคี้ยวดึกดำบรรพ์นี่เคี้ยวดึกดำบรรพ์ในนี้เคี้ยวดึกดำบรรพ์ จีเลือ โลกำบังขั้นสมบูรณ์ขั้นสมบูรณ์ รู้แล้วมิซิกันซาฮันโดไม่ใช่โลกำบังฮะ มันต้องหมัดอะไรทะลุมิติมิตินั่นนะ ปี เยอะเยอะนี่ตายเอ้ยอ้าว ชูชูเช็ดชู ชู ชาร์จแบ็กแอชแบ็กแอช แบ็กแอชเข้าฐานดำ เข้าฐานดำ นี่นี่ไปดูศึกวิธีสายสัมพันธ์มาแล้วนี่คือเข้าฐานดำ ฐานดำงั้นเหรออยู่ฟังคือเข้าเหอะท่านี้โหดนะ ท่านี้โหดนะเว้ยนี่ เยี่ยมเยี่ยม เอ้ทีมผมโกงมากเลยไอ้โกงมันกากมาก มันแทบไม่ได้ยิงอดัมอดัมจะได้บอลอดัมได้บอลปุ๊บเขาส่งเขาก็เอาเจอ ซูมิกได้เหรอ มันชนะเว้ย โอ้ลอกเลียนแบบจากนารูโตะเออโบรูโตะด้วยอ่ะจะ ถ้าแล้วไม่เคยเห็นเลย <coughs> ไม่ไม่เออ หวังคือชินเซ็นมือจินมาหวังคือจินอะไรอ่ะ เทมา มาร์ควิน อ้าวแบ็กแอช แบ็กแอชเข้าทานดำไอ้เข้าทานดำ แล้วก็ผมพูดตอนโปรโตโคเมกา part สองอ่ะไม่ใช่ภาคสองอ่ะ part lnazuma นั่นแหละสไตรเกอร์อ่ะนั่นแหละเออไม่ใช่ท่ารับลูกบอลละคำสั่งรับเออคำสั่งยิงด้วย เออผมพูดผิดอ่ะเออพูดผิดแล้วมันเป็นทางเออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมจิโมจิสตูดิโอ ไม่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  โมจิโมจิสตูดิโอนี่นี่รันเด้ เข้าแน่นอนอ่ะท่านี้โหด เฮ้ยเผื่อไฟเดียวเฉยเลย <laughs> เอสลบเปเลสทุกเอ็ด บอกว่าเข้าไงเออเข้าเข้าเข้าเออ โอ้ตีไข่แตก ไข่แตกเออตีไข่แตกเออมันเข้าไปแล้วตีไข่แตกเลย เฮ้ยทีมเราก็ไม่ไม่ได้แล้วเอ้ยไอ้ดำ ไอ้ดำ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 ไอ้เออฮันเตอร์เน็ต เน็ตเธอมันของไฮเตอร์ไม่ใช่เหรอ เออ ของไฮเตอร์ชื่อมันก็ชื่อดักล่าตะข่ายควรเป็นตะข่ายดักล่า ใครมันจะมาล่าตะข่ายเออเออเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ้าวแรบบิทแรบบิทครับแรบบิท เขาสั้นแรบบิท แรบบิท ชิลูโด อู้เออเออเออเดี๋ยวว่าเข้า อ้าวหัวเขียวหัวเขียวเทนบะเอ้ย วิโรโตเออเออเออ ไม่ไม่อะไรที่มันเพื่อนกับเบิร์นอ่ะเป็นเพื่อนกับเบิร์นอ่ะเออเออเออ อืม ซื้อละโนโนนี่โนนี่แน่ ชาร์จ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 ไป ชาร์จมาอะไรเร็วนึง แล้วจากนั้นก็จะเอาอวตารใส่เกาะ เบกซาซึอาล อาบูลา มาร์ควิน เอียไม่มีใครรับได้ ในทีมนี้ เออชิลโด นี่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 คิดว่าโลกกำลังจะปก ทีพีใครหมดนะ เอทีพีมันหมดแล้ว เฮ้ยจะหมดครึ่งแรกอะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วพวกเรายิงคืนได้ได้นะ เราดำไปแล้วต้องสามศูนย์ เฮ้ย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 เออเออ แค่ท่านี้เราก็จะรับไม่ได้อยู่แล้วเฮ้ยสเพียสเพียสเพีย โอ้ชื่อมันประหลาดประหลาดนะสเพีย ปอดแข็งแรงเออปอดแข็งแรงโถเออเออเมื่อกี้จะเข้าโกตัวเอง เฮ้ยนี่นี่เฟเฟรุน ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำอย่ายิงไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ ควงสว่านโมลนะ ควงสว่านโมลนะ แกคิดว่าจะเข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านี้ค่ะแต่ว่าโอเมก้าก็เคยรับมาแล้ว เอเซเลเปเปเลสทุ ทุ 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 ไอ้ดำยิงเข้าไปแล้วที่ประหลาดมาก เออแต่เมื่อไหร่มันจะหมดครึ่งแรก เอาบ๊ายบาย